สามส องหนึ่งไป
มองเลย นี่ ทำเขียนเขี้ยวเคี้ยวฟัน มีปัญหาอะไรไหมนางมะ
มีก็หัวหน้าสั่งแล้วใช่ไหมว่าห้ามเอาอะไรมางับในเวลาทำงาน เอามันนี่
นางมะ
ทำอะไรกันอะ
ทำงานอยู่ค่ะลำโพงเปล่าเอาของมากินในเวลาทำงาน
มายุรีเธอเคี้ยวอะไร
ทั้งคู่นั่นแหละ ผมเห็นตั้งแต่เมื่อกี้ละพวกคุณทั้งสองคนอ่ะแอบเอาของกินเข้ามากินในเวลางาน แล้วก็ฮู้ฮ่ากันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไม่ต้องจะทำงานเลย พวกคุณทั้งสองคนอ่ะจะต้องถูกไล่ออก
โทษนะคุณจะมาไล่พวกฉันออก คุณเป็นใครเหรอ
อืม
ลูกชายผมเอง
ฮะ
สวัสดีครับพ่อ
นี่ สุทน จะมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการผม ผมจะสั่งเขา เพื่อมาสั่งคุณอีกที เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดัง
เข้าใจค่ะ
เอาอยู่สบาย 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 ฉันทำไม่ได้อะ ฉันทำไม่ได้ ฉันกลัว ฉันสั่น ฉันทำไม่ได้
คุณเป็นไรคุณ
ช่างปากม่อม
คุณ
อะไร
อ้าวยังไม่ตาย
ใช่นะสิ แล้วโผล่มาได้ยังไง สะกดรอยตามฉันมาเหรอฮะ
ผมจะมาสะกดรอยตามคุณมาทำไมล่ะ ผมก็มาทางนี้ปกติของผมอยู่แล้ว บ้านผมอยู่แถวนี้
อ๋อ จะบอกว่าเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตที่ทำให้เรามาบังเอิญเจอกันแถวบ้านนายสิ ฉันบอกนายแล้วว่าอย่าอย่าว่าอย่ามาจีบ ฉันมีแฟนแล้ว แฟนฉันทั้งหล่อทั้งรวย ฉันไม่มองช่างกระจอกกระจอกอย่างนายหรอก บาย อ๋ออ๋อแล้วค่าซ่อมรถอะเท่าไหร่รู้ราคาหรือยัง อะไร จนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ราคาอีก ก็มัวแต่ทำงานเช้าชามเย็นชามอยู่นี่ไง ถึงได้จนทั้งปีทั้งชาติอะ
อ๋อมากไปแล้วมั้งยายไฮโซ ผีเจ้าป่ามาพูดเหรอ พูดแต่ละคำ
อย่ามาอันธพาลใส่ฉันนะ
นอกจากคำพูดคุณยังฟังไม่ได้แล้วอ่ะ คุณยังชอบดูถูกคนอื่นอีก สมควรละ ที่คุณน่ะโดนคนงานไล่ออกมา คนอย่างคุณนะ ไม่สมควรเป็นผู้บริหาร หรือว่าปกครองใครได้จริงๆหรอก
เดี๋ยวนะ อย่ามาด่าฉันนะ นายไม่รู้จักฉันดีพอ แล้วนายรู้ได้ไงว่าฉันถูกคนงานไล่ อ๋อ นายสะกดรอยตามฉันใช่ไหมไอ้โรคจิต หลังจากเนี้ยอยู่ห่างๆฉันไว้เลยนะ ส่วนค่ารถอะให้คนอื่นโทร นายห้าม ไม่งั้นฉันแจ้งความนายแน่
ยอมขึ้นค่าแรงดีกว่าเสียสิบล้าน แถมยังต้องไปเสียฟอร์มให้ไปง้อคนงานอีก
คุณเมรี่
มาก็ดี นายไปคุยอะไรกับคนงานมา จิวให้พวกเขาแข่งข้อกับฉันใช่ไหม ฉันยอมจ่ายค่ารถแล้ว นายจะยังไม่จบกับฉันใช่ไหม
นี่คุณเมรี่ คุณเคยฟังคนอื่นก่อนตัดสินใจอะไรไหม
ฉันเลือกฟัง
นี่คุณเลือกฟังแล้วเหรอ คุณเลือกได้ห่วยมากเลยอะถ้าคุณเลือกได้ห่วยเงี้ย คุณก็อย่าหวังเลยว่าคุณจะได้ปกครองคนอื่น
นี่ นายกำลังพูดเรื่องอะไรอะ ทำหน้าตาซุ่มเสียงกับเป็นอย่างกับเป็นผู้ใหญ่ของฉัน ขอโทษนะ เป็นญาติฝ่ายไหนไม่ทราบ
นี่คุณเมรี่ ที่ผมเตือนคุณอะเพราะผมหวังดีกับคุณนะ หรือว่าคุณจะยอมไปเสียค่าปรับ ที่คุณส่งของไม่ทันกันล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นายไปรู้เรื่องภายในโรงงานได้ยังไง
จะรู้ได้ไงก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าผมไปคุยกับคนงานให้คุณละ มันกำลังสำเร็จแล้วอะแต่คุณทำทุกอย่างอะมันแย่ลง
ฉันทำอะไรผิด
นี่คุณเมรี่ ถ้าคุณอยากให้คนงานกลับมาทำงานอะนะ คุณต้องให้ใจพวกเขา ให้เขาเห็นถึงความเมตตาในตัวคุณ
แล้วการที่ฉันขึ้นค่าแรงให้อ่ะ มันไม่เมตตายังไงไม่ทราบ
มันก็ดูเหมือนจะเมตตานะ แต่มันไม่จริงใจ
ยังไง
ถ้าคุณไม่ให้ใจพวกเขา คุณก็อย่าหวังว่าคุณจะได้ใจพวกเขากลับเลย
บุญใดที่ลูกได้เคยสั่งสมมา ขอให้ ส่งผลในตอนนี้ เดี๋ยวนี้ด้วยเถิดสาธุ น่าจะเป็นคนสวน ลุง ลุงคะ ลุงที่ทำสวนอยู่นั่นนะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะนึกว่าเป็นลุง แล้ว นี่ใครเป็นเจ้าของคฤหาสน์เนี้ยค่ะ
คุณจะทำไม
พอดีว่าฉันจะขอถ่ายโฆษณาค่ะ เจ้าของอยู่ไหม
เอ่อ
เจ้าของอะค่ะ เจ้าของบ้านเนี้ยอยู่ไหม
อ๋อ ผมอยู่บ้านนี้คนเดียวอ่ะ
เฮ้อ เจ้าของไม่อยู่เหรอ อืม งั้นดีเลย คุณพาฉันเข้าไปได้ไหม อืม ฉันเดินมาหลายบ้านแล้วเนี่ย บ้านเนี้ยแหละเป็นที่ที่ครีเอทีฟฉันวางไว้ อืม นี่นามบัตรฉัน แต่ถ้ายังไม่เชื่อใจ เอาบัตรประชาชนฉันไปเลย
อืม ก็ได้
จริงเหรอ
สามสอง action
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
เอ้ยยาวใจ
ปล่อยเลยค่ะ ใครไม่เห็นคงไม่ดี คุณเป็นถึงผู้จัดการไม่ควรมาลุ่มล่าม
รุ่มร่ามอะไรกัน เราทำงานใกล้ชิดสนิทสนมด้วยกันมาตั้งนาน ไม่เห็นแปลก ที่ผู้จัดการ จะทำการทักทายหัวหน้าฝ่ายแผนกทอ
ผู้จัดการคงเป็นคนเดียวที่แยกไม่ออก ระหว่างคำว่าสนิทสนมกับลุ่มล่าม
เธอรู้ไหม เธอกำลังดูถูกฉันอยู่ หรือว่าเธอลืมไปแล้ว ว่าฉัน สามารถถีบเธอออกจากที่นี่ได้ง่ายๆ แล้วฉัน สามารถทำให้เธอไม่มีงานได้ เพราะว่าฉัน จะขีดบัญชีดำเธอ เพราะฉะนั้น ถ้าฉันต้องการที่จะจับ ฉันก็ต้องได้จับ
พี่ดาว มีอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มี ไปทำงานซะ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือ
ผู้จัดการทำอะไรพี่ดาว น้องจะไปฟ้องพี่ดิน อย่า ไม่มีอะไรหรอก ไปทำงานไปจ้ะ บอกให้ไปทำงานไป ไป จ้ะ
ครับสองหนึ่งครับไป
โอ๊ย เรียกประกันสิ
ไม่มี
ทำไมไม่มี ไม่คิดบ้างเหรอว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุ
ก็มันเป้ง มันเป้ง ไม่มีตังค์ด้วย
อ๋อ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
โอ้ยคุณหยุดด่าเหอะ แค่เมียที่บ้านด่าทุกวันก็เครียดพอแล้ว
งั้นฉันไปแล้ว
เดี๋ยว ยังไปไม่ได้ คุณต้องรับผิดชอบ
ไม่ใช่ฉัน คนขี่มอไซค์นู่น
เกี่ยว เกี่ยวเต็มเต็มเลย คุณต้องรับผิดชอบนะ เนี่ย คุณทำให้ผมเสียสมาธิเนี่ยจิกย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 ิกเนี่ย
งั้นฉันขอโทษแล้วกัน นี่ค่าโดยสาร นายก็เคลียร์ไปแล้วกันนะ ฉันไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลตีไหนนี่
คนเหนือ ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ พูดจักกันนั้นเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ เดี๋ยว เฮ้ย มามึง